ขนมกล้วยจี่ไม่ใส่น้ำตาลหอมหวานมันจากธรรมชาติธัญพืชเน้นๆ
หอมกะทิงามีความแบบกรุบกรุบอร่อยมาก
วันนี้โบมีกล้วยน้ำว้าสุกนะกล้วยสีนี้คือจะเอาไปทำกล้วยหนึบหรือว่าจะเอาไปต้มเนี่ยก็สุกเกินไปแล้วเนาะพอดีนึกได้ว่าอยากกินขนมกล้วยขนมกล้วยแบบบ้านเรานี่แหละที่หอมกะทิหวานหวานอร่อยแล้วก็มีเนื้อกล้วยให้เคี้ยวหนุบๆแต่วันนี้โบจะใช้เป็นการจี่ในกระทะแทนนะแล้วขนมกล้วยของเราจะไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มจะใช้ความหวานจากธรรมชาติเลยแต่ว่าถ้าใครชอบหวานเนี่ยสามารถเพิ่มน้ำตาลได้นะวันนี้โบไม่มีแป้งข้าวเหนียวนะก็ใช้เป็นข้าวโอ๊ตแทนวันนี้โบจะใส่งาขาวกับงาดำลงไปด้วยจะได้มีประโยชน์แล้วก็เวลาเคี้ยวก็จะได้มีความกรุบกรุบดูไปดูมามันเริ่มจะไม่ใช่ขนมกล้วยแล้วนะทุกคนแต่ว่ามันก็น่ากินอยู่นะเราจะเอาไปจี่ในกระทะนะทำเป็นแผ่นกลมๆคล้ายๆกับทำแพนเค้กเลยตอนทำนี่คือหอมมากหอมกะทิทำไปก็หิวไปเราก็กลับด้านแล้วก็จี่ให้ได้สีสวยดีเลยนี่ประมาณนี้ก็ได้แล้วน่ากินมากเมนูนี้เป็นขนมของว่างที่กินและ healthy น้ำตาลน้อยกว่าแถมยังมีประโยชน์จากข้าวโอ๊ตแล้วก็งาขาวงาดำโบทำไปเป็นของว่างให้เด็กๆหลังเลิกเรียนนะทุกคนเด็กชอบมากอิ่มอยู่ท้องแล้วก็มีประโยชน์ด้วย